Brand Building ก็ต้องปรับตัว
อืม
ในยุค Fragmentation
อืม
เพราะถ้าคุณจะไปทำ เริ่มทำ branding อ๋อทำหนังยาว เดี๋ยวให้คนดูเสร็จเนี่ยแหละทำ branding เสร็จแล้ว
อืม
จบเลยยุคนี้
ไม่ได้แล้ว
จบเลยยุคนี้ เพราะอย่างที่เมื่อกี้พูดเลยว่าทุกอย่างมัน
ครับ
fragment ไปหมดแล้วนะครับ
ครับครับ
key ที่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะตอนนี้มันเป็นยุคที่สำคัญที่สุดของการสร้าง branding ไม่ใช่แค่แบรนด์ต่างประเทศที่ทำตลาดในเมืองไทยด้วย แบรนด์ไทยเอง opportunity มหาศาลมากกับการทำ branding ที่เราเปิดตั้งแต่เรื่อง consumer trend ไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
แต่จะบอกเฉยๆว่าการทำ branding อ่ะ
อืม
มันต้องทำให้ถูก
อืม
เพราะแบรนด์ที่แข็งแรง มันถึงจะสามารถสร้างยอดขายหรือเกิดการ sustainable growth ได้อย่างแท้จริง
ครับ
อันนี้คือ key นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราอยากเอาให้ดูก็คือว่าอันนี้แหละปรากฏการณ์ dupe culture
อืม
มันมีผู้ท้าชิงหน้าใหม่ที่เริ่มมาเขาเรียกแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากคู่แข่งหน้าเดิมก็คือแบรนด์ที่อยู่ในตลาดมาอย่างยาวนาน
ฮะ
ซึ่ง insurgent brand เหล่านี้ category ใหญ่ๆ ก้อนหนึ่งคือ beauty
โดนเยอะสุดเหรอครับ
ใช่โดนเยอะสุดซึ่ง
อันนี้ไม่ใช่แค่ในไทยด้วย
อันนี้คือตัวเลขในเอเชียแปซิฟิก
อ๋อ
ซึ่งในเอเชียแปซิฟิกเนี้ยผมมี research ไทยมาให้ดูเลย
อืม
ตอนทำ research ให้กับศรีจันทร์สิ่งที่เราเจอเลยคือว่า Top of Mind ของแต่ละ generation มันเปลี่ยนไปซึ่งตรงมากๆเนาะ
ครับ ใครใช้แบรนด์ไหนคุณคือ
Gen Z ยุคเนี้ย
Gen นั้น
อ่ะเคียโนตมิซูมิศรีจันทร์เป็น Top of Mind
<laughs> ของ
เพราะอะไรใช่
Gen Z
Top of Mind Younger Image Thai Brand Affordable Quality เห็นไหม Quality มา
อืม
แล้วก็ Image ได้ 2 Millennial Hada Labo Vichy Roju Kiss Kiehl's La Roche-Posay เพราะเป็น High Trust กับ Quality และเป็น Inter แล้วก็ Counter Brand
อืม
สุดท้าย Gen X ครับ Long Term Brand History
เขาใช้มานาน
Nivea Olay Pond's L'Oreal อยู่ในตลาดมานานอ่ะเนี่ยเห็นไหม
เขาเห็นมานาน ก็ต่างกันเลย
มันชัดมากว่า
ฮะ
emerging เหล่านี้ที่เป็นพวก insurgent brand อ่ะมันมาจากกลุ่ม younger ซะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
แล้วกลุ่ม younger อย่างที่เมื่อกี้บอกมันมาจาก dupe culture เนาะ
อืมๆเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่
ใช่
แบรนด์ใหม่ๆ
ถูก
จะขึ้นมาท้าชิงในขณะที่แบรนด์เดิมต้องปกป้อง
ใช่ ถูก
คุณต้องสร้างแบรนด์อีกรอบหนึ่ง
สร้างแบรนด์ทั้งคู่อะแต่ว่าสร้างคน
เหมือนกับที่แมคโดนัลด์ทำคนอร์ทำเมื่อกี้คือ reconnect กลับมาให้ได้
ถูกต้อง ใช่ ฉะนั้นมิติการสร้างไม่เหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ตลาดเปิดมาก
ถูก ใช่ แล้วก็ตลาด food beverage สูงเอ้ยการแข่งขันสูงแต่โอกาสก็สูงนะครับ
ครับ
ทีเนี้ย key challenge เลย อันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ซึ่งผมสนใจเรื่องนี้มากก็คือว่า ตอนนี้แบรนด์อะต้อง balance สองอย่าง
อืม
หนึ่งคือแบรนด์ก็ต้องทำ digital content เยอะเพื่อสร้าง engagement เพราะคอนเทนต์มันเปลี่ยนไปทุกวัน
ถูก
ฉะนั้นทำไงฉันจะได้ engagement ฉันก็ต้องสร้างคอนเทนต์เยอะๆ
จริง
แต่ที่ต้อง balance อีกอันหนึ่งก็คือ consistency
อ๋อ
เพราะ consistency ต่างหากที่เกิด long term effectiveness เดี๋ยวเราจะมาเฉลยที่หลังว่าเพราะอะไรเนาะ แต่ challenge จริง ๆ มาจาก 3 เรื่อง
ครับ
1 คือ media กับ creative มันเกิด fragment ทั้งคู่
จริง
เพราะ media อย่างที่เราเห็นเนาะไอ้ scatter ไปหมดในทุกๆ channel Creative เองก็ต้อง fragment เพราะคอนเทนต์เดียวมันอยู่ไม่รอด
อืมมันไม่เหมือนกันแต่ละ channel
ใช่ในแต่ละ channel ก็ใช้เขาเรียกว่า
Creative ไม่เหมือนกัน
tonality ไม่เหมือนกัน culture ก็ไม่เหมือนกัน
จริงครับ
3 อัลกอริทึมกำลังจะกลายมาเป็น critical audience ใหม่ของแบรนด์ เพราะอะไรเวลาเรา target demographic ในพวกแพลตฟอร์มอ่ะ
ฮะ
มันไม่ได้ดันคอนเทนต์เรานะ
ถูก
สิ่งที่ดันมันคืออัลกอริทึมฉะนั้นแปลว่าอะไรเราอ่ะก็ต้อง
จริง
fight กับสิ่งนี้เพื่อแพลตฟอร์มด้วย
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยแหละมันคือ challenge ของ fragmentation นะครับ สิ่งที่ต้องทำเรียกว่า three high 1 high consistency 2 high volume และ 3 high fitness คืออะไร high consistency ง่ายๆเลยคือ เราพูดอะไร เรามีภาพจำอะไร เรามี take out อะไร เราพูดย้ำๆซ้ำๆแบบนี้ในทุกๆ ครั้ง
อืม
ที่เราทำเพื่อทำให้เกิด consistency
อืม
2 high volume เพราะอย่างที่เมื่อกี้พูดเลยพอยุคนี้มันต้อง need content เยอะๆเนาะอันนี้ role ของ AI ที่มาช่วยละ scalable content personalize ต่างๆ map ตาม cultural ของแต่ละแพลตฟอร์ม คิดจาก human ก่อน แต่ then ต้องไปหาตัวช่วย
อืม
scalable เนาะอันนี้คือ key เสร็จสุดท้ายผมว่าอันนี้ challenge ที่สุด high fitness
อืม คืออะไร
high fitness ในที่นี้คือแต่ละแพลตฟอร์มอ่ะมันต้อง custom
อ๋อ
รูปแบบหรือว่า message อะตาม
ฮะ
culture ของแต่ละแพลตฟอร์ม
ต้องฟิตต้องฟิต
ใช่ เพราะถ้าแพลตฟอร์มไม่ fit cost per investment ก็ไม่ work ฉะนั้นนี่คือ
เข้าใจครับ
why พวก creator ถึงเริ่มมามีบทบาทแล้วกัน
โอ้แต่ทำ3อย่างนี้เหนื่อยมากนะ
แต่ต้องทำสามอย่างในยุคใหม่
สม่ำเสมอก็ต้องทำ
ใช่
เยอะๆก็ต้องทำตามแพลตฟอร์มแล้วต้องตรงตามแพลตฟอร์มอีก
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง นี่คือ challenge แต่เป็น a must สำหรับ brand building ในยุค fragment era
โอ้โฮ
แต่เอาให้ดูว่า support คืออะไรจะได้เข้าใจ 1 คือจริง ๆ การใช้ multiple channel ที่เราบอกว่าทำไมมันต้อง
ใช้หลาย อันครับ
high volume อ่ะ เพราะเราเจอละว่าข้อมูลที่บอกว่าการใช้มากกว่า 5 แพลตฟอร์มอ่ะ
อืม
ให้ผลตอบแทนในเชิง long term investment ที่เป็น brand effect ในเชิง brand metric ได้ดีที่สุด
5แพลตฟอร์มอันนี้พี่เอิร์ธหมายถึง
อ่ะก็คือจำนวนรวมหมดเลยทุกแพลตฟอร์ม
รวมหมดเลย ไม่ใช่แค่ออนไลน์
ไม่ใช่แค่ออนไลน์ใช่
อา
5 แพลตฟอร์มเป็นต้นไปอ่ะถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
อืม 5โอเค
5 ใช่ 5 แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือ research ที่ทำมากับแบรนด์ในหลากหลาย industry เนาะแต่ละ
ครับ
industry ก็อาจจะ need ไม่กี่แพลตฟอร์ม
อาครับแต่อย่างน้อยก็คือไม่ใช่1หรือ 2อะ
ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่างผมเจอบาง industry เป็น out of home กับโซเชียลมีเดียสำคัญสุด
อืม
ใน media mix อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อืม
แต่คำว่า out of home กับ media mix ไอตัวไอเขาเรียกชิ้นงานก็ต้องต่างกันอีก
อืมเข้าใจครับ
ต่างกันแต่ละ location ต่างแล้วแต่ channel อะไรก็แล้วแต่เนาะอ่ะ
แต่ละ culture แต่อะไรว่าไป
อันนี้คือ key แล้วกัน
ครับ
ทีเนี้ยประเด็น key ที่เป็นหัวใจแล้วกัน เมื่อกี้มันคือเพื่อยืนยันว่า volume สำคัญ
ทำหลายอย่าง ครับ
แต่ทำหลายอย่างอ่ะอย่าลืม consistency
อืม
ซึ่งคำว่า consistency meaning คืออะไรก็คือว่า 1 creative consistency สำคัญ creative consistency คือถ้าคุณมีภาพจำอะไรบางอย่างที่คุณบิวมาตลอดอ่ะ
อืม อืม
อย่าทิ้ง
อื
มันเป็นประโยชน์นะ เพราะจริง ๆ สิ่งนี้มันช่วย long term strategy
ครับ
เพราะคนไม่ต้องมาจำสิ่งใหม่ มันง่ายกับสมองคนเนาะใช่ในสิ่งนี้ฉัน
อืม
familiar ได้แล้วมันคืออะไร แต่คุณไปอาศัย
อืม
fresh content แทน
อ๋อ
นึกออกใช่ปะ เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดูด้วย เสร็จไอ้ที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าคุณไม่ consistency อ่ะมันเป็น cost
โอ้โฮ
เพราะการที่คุณ reintroduce ทุกอย่างใหม่มาเรื่อยๆ
อืม
คุณก็ต้องไป establish ใหม่อ่ะ คุณก็อาศัย cost per convert ที่มากขึ้น
เข้าใจครับ อืม
เนี่ยคือ key ซึ่งทั้งหมดมี
อืมๆ
data support เป็นตัวเลขหมดเลยซึ่งเดี๋ยวไปไล่ดูได้นะครับ
ครับ
แต่แค่จะบอกเฉยๆว่า consistency สำคัญ
เพราะฉะนั้นแบรนด์ก็ต้องเข้าใจ branding ของตัวเอง่
ใช
มากๆสมมุติเราสับสน
ใช่
ว่า branding ของเราคืออะไร เดี๋ยวคนนี้เข้ามาไปจ้างคนนู้น consult คนนี้
เปลี่ยน NC ทุกปีอย่างเงี้ยไม่ได้
แล้วมันก็ไม่สม่ำเสมอนี่ก็คือกลายเป็นราคาแพงนะ
ใช่ ราคาแพง costly inconsistency is costly อันนี้สำคัญแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้
ครับ
long term ด้วย
โอ้โฮ
ตัวอย่าง
ครับ
อ่ะ high consistency
อืม
ไอคอน pin รูปหัวใจ ที่มาจากไอคอน pin ที่เป็น location ขมวดกันเป็นหัวใจเนาะ
ครับ อืม
ใช้ในทุกชิ้นงาน
อืมอันนี้ของ AP
ที่ออกเลยใช่ทั้งปี
นี่ของ AP ครับ
2024 ที่ผ่านมา และคำว่าที่ที่ดีที่สุดจาก AP
อืม
ใช้ในทุกแคมเปญในปี 2024 ทั้งปีเช่นกัน
อืม
สิ่งนี้ high consistency
อืม
สองอันนี้อยู่เสมอ ไม่ว่าชิ้นงานจะเปลี่ยนไปอะไรหรือไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไร 2 high volume
อืม
คอนเทนต์เยอะมาก มีคอนเทนต์ที่ไม่ใช่แค่ทำหนัง long form อะทำหนังที่ฟิตตาม cultural platform มีอันนึงได้
อืม
Reel Award ไปแล้วของ Meta อย่างเงี้ยยกตัวอย่างและ
อืม
อีเวนต์ทำคอนเทนต์ที่ tailor ตามแต่ละ channel รวมถึง The Standard ด้วยอย่างเงี้ย
อืมอือๆ
อันนี้ high volume high fitness thinking คือแบบนี้เลยคือว่าแต่ละแพลตฟอร์ม culture ไม่เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นตัดหนังตัดวิดีโอ ตัดคอนเทนต์ fit ตาม culture platform หมดเลยเนี่ยคือ
ครับ
why แล้วกันที่มันได้ 3 high
อืม
3 high payoff คืออะไร business impact
อืม
ปี 2024 เป็นปีที่ AP ขยับจากอันดับ 5 ขึ้นมาเป็น top of mind อันดับ 2 ใน Real Estate อันนี้จาก
อืม
report ของ Terra ซึ่ง Terra คือคนที่ทำ research เรื่อง Real Estate โดยเฉพาะ
ครับ
นี่คือ key improvement เลย แล้ว top of mind ส่งผลกับอะไรอีก purchase intention
อืม
ก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 เช่นกัน
ครับ
เนี่ยคือ key ที่บอกว่ามันคือ long term
อืมอันที่5 Memory
Memory attention เรา
5
introduce คำว่า attention ไปแล้ว
ครับ
มันไม่พอ
ไม่พอแล้วครับ
มันไม่พอครับ
โอเค
เพราะ attention มันประเดี๋ยวประดาวอะมันแค่เรียกความสนใจแต่ถ้าเห็นปุ๊บแล้วก็จำไม่ได้อะเบลอ
อ๋อ ครับ
จบไม่มีประโยชน์
ปีนี้ต้องเป็น Memory Attention เห็นแล้วจำได้
ใช่ ถูกต้อง เพราะอะไร เพราะอยู่ในโลกที่ทุกอย่างเหมือนกัน
อืมจริง
เป็นเขาเรียก age of average เนาะ แล้วมันเป็น crisis ของ distinctiveness ด้วย
อืมจริง
ซึ่งเขามีทำไอ้เขาเรียกข้อมูลมาเรียบร้อยว่า คนที่เห็นโฆษณาทุกวันนี้ เกินครึ่งอะที่บอกว่าเฉยๆ
อืม
แปลว่าอะไรเนี่ย crisis ละ
แปลว่าทำไปนี่ fail นะเนี่ย
ทุกอย่างมันเหมือนกัน ถูกมัน fail ทุกอย่างเหมือนกัน ฉะนั้น การจะทำการตลาดในยุคนี้ได้อะ การทำความเข้าใจ attention อย่างลึกซึ้งเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ อืม
ซึ่งเราเคย introduce แล้วล่ะ attention สำคัญ
ครับ
how
อืม
นี่คือ how เนาะต้องเข้าใจก่อนว่า attention อะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 รูปแบบ 1. ความสนใจแบบเขาเรียกว่าสัญชาตญาณสัญชาตญาณในที่นี้คือ
ครับ
สีสันฉูดฉาด
สัญชาติมนุษย์
มีซาวพุ่งขึ้นมา อะไรก็แล้วแต่ที่เรียกตามสัญชาตญาณเราได้อะ
อืม
นั่นอะเรียกว่าความสนใจโดยสัญชาตญาณ 2 คือความสนใจทางอารมณ์
อืม
ในที่นี้ก็คือว่าอะไรที่มันมา connect กับความรู้สึกส่วนตัวเราได้เช่น สมมุติถ้ามีคอนเทนต์เกี่ยวกับ baby ช่วงนี้เคนก็จะ
อ๋อ
emotional
ผมอาจจะอินหน่อย
attention มากหน่อยอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าความสนใจทางอารมณ์เนาะ3คือ
อา
planned attention ในที่นี้คือเราวางแผนอะไรอยู่เช่น
อืม
สมมติผมกำลังวางแผนไปเที่ยว แล้วผมเห็นคอนเทนต์นั้น
อา
มัน mapping กับความสนใจผมพอดีเรียกว่า plan
เออๆเหมือนช่วงปีใหม่ใครๆก็อยาก่ไปเที่ยวอยากกิน
ใช อ่ะใช่
อยากใช้
ทำไมถึงต้องทำ festive
อาแต่ตอนนี้คนไม่ได้อยาก
commercial เพราะ อ่ะ
ออกไปกินข้างนอกแล้วก็อาจจะไม่สนใจ
ประมาณนั้น
ad นี้แล้ว
ใช่ 4 cognitive attention ในที่นี้คืออะไรที่มากระตุ้นความคิดเราได้เช่น
อืม
ลองสังเกตดีว่าเวลาเราเจอป้ายบิลบอร์ดอะไร ที่อธิบายทั้งหมดเลยเราไม่ค่อยดู
เราไม่ชอบอืม
แต่ถ้าอะไรที่แบบมี keyword สองคำเฮ้ย
ก็คือให้สงสัย
อะไรวะอะนั่นอะเราจะ
อา
สนใจ
อันนี้เป็นแนว neuroscience เหมือนกันนะทั้ง4อันนี้นะอา
ใช่ neuroscience ใช่ ซึ่งถูก verify มาแล้วว่าถูกต้องนะครับ
อืม
ก็ 4เขาเรียก 4 รูปแบบของ attention
ก็คือถ้าเราจะทำ ad อะไรที่หรือ creative อะไรที่มาจาก
ใช่ใช่
insight มาจาก culture
ใช่ใช่ใช่
มาจากกลยุทธ์อันนี้แหละคือต้องใช้เป็นปัก
ใช่ เข้าใจก่อน อันนี้เรียกว่า foundation ของ attention เพื่อเวลาพูดถึง
ครับครับ
attention จะได้เข้าใจว่าอ๋อ
อืม
นี่คือเรียกว่าความสนใจเนาะ
อืม
เสร็จเราอย่างที่เมื่อกี้พูดเลย ถ้าเราต้องการ boost memory อ่ะ
อืม อืม
ต้องทำไง เพราะเมื่อกี้มันคือ
อืม
attention
ครับ
เราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่า อะไรที่ทำให้สมองเราจดจำได้
อืม
มันมีอยู่ 4 เรื่อง
ครับ
อะไรบ่อยๆ repetition
<chuckles> อืม
เห็นบ่อยๆ เห็นซ้ำๆจำได้ ซึ่งอันเนี้ยแบรนด์ใช้กันบ่อยมาก ก็คือเรื่อง exposure เยอะๆ
อาเยอะๆ
แต่
เมื่อกี้ที่บอกนะว่า volume ก็สำคัญ
ใช่ใช่ exposure เยอะๆ เนาะ2 novelty ในที่นี้คืออะไรที่ unique มากๆเช่น
อืม
ประสบการณ์ที่ฉันไม่เคยเห็นนะ
อืมๆ
เออ อันนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เนี่ย จดจำได้
อืม
เสร็จ emotional resonance คือ key ของ emotional attention เมื่อกี้เลยคือ อะไรที่ connect กับข้างในลึกๆเราได้อะ
แบบเมื่อกี้4อันเมื่อกี้
แล้วใช่ใช่เป็นความชอบส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวอารมณ์ร่วมส่วนตัวนะครับ
อืมๆๆ
สุดท้ายผมว่าน่าสนใจเหมือนกัน association
อืม
เรามีความเชื่อแบบนี้อยู่แล้ว อะไรที่มาลิงก์กับความเชื่อ และเชื่อมโยงกับสิ่งที่ฉันคิดอยู่เดิมได้
อืม อืม
สิ่งนี้ทำให้ฉันจำง่ายขึ้น
อ๋อ
เนี่ยอันนี้เรียก association
อืม
ซึ่งถ้าเรารู้ในสี่เรื่องนี้เอามาใช้งานต่อได้ เพราะมันช่วย
อืม
boost memory
อื
เสร็จถามว่าไอ้สิ่งที่มา boost memory ซึ่งมันทำให้เกิด strong attention อะประโยชน์คืออะไร คนจะไป search หาข้อมูลคุณมากขึ้น และคนจะเกิด purchase intention มากขึ้น อันนี้คือ benefit เนาะซึ่งเขามีทำ research support มาเรียบร้อยว่าแคมเปญที่ strong ที่สุดคือเกิด impact มากที่สุดอะ memory อะ drive เยอะสุด เห็นไหมขวาสุด
อืม
attention ยังน้อยกว่า memory ฉะนั้นถึงบอกว่า
ต้องลงลึกไปนั้นอีก
memory attention สำคัญ
โอ้โฮ
นะครับ ซึ่งนี่คือ planning ที่เกิดขึ้นกับเขาเรียกว่าแคมเปญที่ effective ที่สุดในยุคนี้แล้วกันสมการ
อืมๆ
attention แล้วหาวิธี boost มันด้วย
ครับ
association emotion หรือ novelty ตามสูตรที่เมื่อกี้เราบอก
ครับ
ถึงจะทำให้เกิด memory และ
อืม
then ถึงจะทำให้เกิด action
อ
เห็นไหมืเนี่ย
ม
อันนี้คือ core แล้วกันว่าถ้า creative คุณอะกระตุ้นความสนใจจริง แต่จำไม่ได้อะ
โอ้
จบไม่ได้ทำไมถึงยกตัวอย่างเนี้ยอะยกอย่างนี้อีกรอบ
ครับ
เห็นครั้งแรกจำได้ไหม
จำได้
นั่นแหละ key แล้ว associate อะไร
อ๋อ
พูดถึงหงทอง อ๋อหงสีทอง เนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ย memory attention อันนี้คือ key แล้วกัน
ครับครับๆๆ
หรือสูตรสำเร็จอีกตัวช่วยแล้วกัน อะไรมาช่วย drive attention ได้อีก
เสียง
Bing bang ding, ding ding bang, bang bang bang, bing bang ding, bang bang.
อ๋อ
สไปซ์ใช้อันเนี้ยทุกงานโฆษณา
อ๋อ
ฉะนั้นพอได้ยินเสียงเนี้ยหลอนไปอ่ะสักพัก
ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมดอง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 กี้
<laughs> ประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะก็เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันสิ่งนี้เรียกว่า
เออๆ
Sonic Brand Cue
โอเค
หมายถึงว่า cueing ของไม่ว่าจะเป็น Visual หรือ Sound ที่มันมาพร้อมกับแบรนด์ฉะนั้น
อ๋อ อา ก็ช่วยได้
มันมาช่วย boost memory แต่สูตรสำเร็จเลย Character ถ้าคุณมี Character ของแบรนด์อยู่ช่วย boost memory ได้
อืม
แน่นอนว่าหลายแบรนด์เราจำ Character มาก่อน มีเนยอย่างเงี้ย
อืม อาครับๆ
อ่ะ Celebrity เป็นอันดับ 2 ด้วยซ้ำนะ
อา
Character จริง ๆมาก่อนแต่
ก็เหมือนไอ้นี่โกโกวา
ประมาณนั้น แต่ตัวที่จริงๆ peak ที่สุดคือ Sonic Brand Cue อย่างที่เมื่อกี้เอาให้ดูก็คือ Sprite เนาะหรืออันเนี้ย
อา
mix เลยว่าถ้าจะทำ Product ใหม่ที่ทำให้คนจดจำได้ เขา mix Brand Cue เข้ากับ Visual and Sound ทั้งหมด เห็นไหม McRib is back จบ
อื ม อืมๆๆๆ
จำได้เลย
อืม
คืออย่างเงี้ย boost memory ฉะนั้นมันบางทีต้องคิดสูตรเขาเรียกว่า
อืม
neuroscience อะลงไปในงานคอมอีเวนต์งาน commercial ในยุคนี้ด้วยอ่ะประมาณนี้
อืม อืมๆๆ
ทีนี้การทำ attention planning อ่ะมันต้องตั้งต้นจาก media ไปสู่ creative
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่าจริง ๆ ปลายทางอ่ะเราต้องการสิ่งที่เรียกว่า attentive reach หรือ quality ในการที่เราจะ
อืม
expose งานออกไปหากลุ่มเป้าหมายเนาะแต่ถ้า creative นั้นน่ะมันไปอยู่ใน placement ที่ไม่ใช่อะมันไม่ work
อ๋อ
อันนี้คือ key
แสดงว่า media ต้องมาก่อน
media ต้องมา
ความเข้าใจใน media
ความเข้าใจใน media เพราะเรารู้ว่าเช่น เรากำลังจะคุยกับใคร คนเหล่านี้ actively ในแพลตฟอร์มไหน
อ๋อ
แล้วแค่ active ไม่พอนะ แพลตฟอร์มไหน influence เขา
อ๋อจริง
ฉะนั้นพอเราวางสิ่งนี้มาได้แล้วอ่ะเราถึงคิด creative ที่ fit in แต่ละแพลตฟอร์ม
แสดงว่าคุณก็ต้องเข้าใจหนึ่งคือ insight พฤติกรรมผู้บริโภค
ใช่
สอง culture ของเขาอยู่ตรงไหนและสามก็ต้องรู้ด้วยว่า
ถูก attention formula
formula
ใช่
แล้ว media ไหนที่เขาใช้
แล้ว planning ด้วยอ่ะเนี่ยสูตรสำเร็จ
อืม
ครับ
นี่ทำการบ้านกันหนักนะ
ไม่ง่าย ใช่หนักหนักหลายเรื่องหลายเรื่อง
แต่ก็คุ้มค่ากว่าเพราะว่าในมุมผมคือถ้าทำเรื่องนี้มาดีอะ
อืม ใช่
แล้วเดี๋ยวไปไม่อยากเอาใช้คำว่าวัดดวงอะตอนลงทุนอะมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าที่จะไม่คิดอะไร
ใช่ โอกาส growth มากกว่า ใช่
ลงไปเลยเหมือนเดิมๆ
bet อะเรียกว่า bet อะ
เออ
อันนั้นคือ bet ทำเหมือนเดิมแย่กว่าเดิม หรือถ้าจะกระโดดไป creative ก็คือ bet
เข้าใจครับแต่ตอนนี้ต้องทำงานหนักมากขึ้นเพราะฉะนั้นเอาจาก
ครับ
media ก่อน
ใช่
แล้วค่อยครีเอทีฟครอบตรงนั้น
ใช่ใช่ แต่แค่ว่าต้องตั้งต้นให้ถูกต้องจริงๆ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น Key success
อ่า
คนที่ใช้ planning attention แล้ว success คือ Mars
อืม
Mars คือคนที่จำหน่ายทั้ง Pet Care Pedigree อะไรอย่างงี้ Royal Canin เนาะsnack ก็คือพวก M&M
อ๋อครับ
Snickers อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พวกอาหารอีกมากมายอ่ะเขาบอกเลยว่าเขาอะมีข้อสันนิษฐานว่าการทำ higher quality media placement สามารถ deliver higher level of attention ได้
อืม
จะเกิด impact on sale ได้มากกว่า เห็นไหมเขาสันนิษฐานแบบนี้เลย
อืม
สิ่งที่เขาทำจริง ข้อสันนิษฐานเขาวัดผลด้วย Sales Lift แล้วก็ ROI
อืม
สิ่งที่เขาเจอคือว่าพอเขาเริ่มเปลี่ยนวิธีใหม่ในการตั้งต้นจาก high attention media
อืม
แล้วใส่ high attention creative formula ลงไป
อืม
มันก็เกิด high impact on sales
อ
เนี่ย อันืนี้คือ
ม
key ที่เขาวัดผล
แล้ว media ที่เขาใช้เช่นอะไรพอมี
30% sales lift แต่เขาไม่ได้บอกไม่เฉลยมาว่า media mix ของเขาคืออะไร แต่
อ๋อแต่เขาปรับ
สูตรคือแบบนั้น
อืม
ฉะนั้นสูตรมันก็จะไม่ใช่ impression
อาเข้าใจครับ
อะไร views อะไรอย่างที่เราคุ้นเคยละ
อาๆ เขาปรับใหม่
ปรับใหม่ มันก็จะเป็น metric ใหม่ๆ ที่จริงๆ ตอนนี้คนเริ่มพูดกันมากขึ้น เช่น
อืม
attention CPM
อื
A เขาเรียกว่า
ม
ACPM ใช่
อ๋อ
เมืองนอกเริ่มมีใช้สูตรนี้กันละ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ
อืม
ซึ่งทำไมถึงต้องมาพูดย้ำเรื่อง memory attention
อืม
ตอนนี้เรากำลังเกิดปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า brain rot effect
อ๋อครับๆๆๆอาเป็นคำศัพท์ของ
สมองล้าเนาะสมองเน่า
Oxford
ใช่สมองเน่าแล้วกัน ซึ่งใช่
มันเยอะไป
ออกซฟอร์ดยกให้เป็นเขาเรียก word of the year ใช่
คำศัพท์แห่ง ปี
Key ที่เขา suggest เลยว่า impact คืออะไรอะช่วย avoid ในการสร้าง junk
อืม
social media content เถอะ
อืมอืมๆ
อันนี้คือเขามาบอกแบรนด์เลยนะว่าเป็น suggestion ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขายกตัวอย่างว่าแบรนด์ยุคนี้ผลิตคอนเทนต์ที่เป็น edutainment ได้
อื
อย่าผลิตเป็นแค่ junk
อ๋อ
social media content เพราะนอกจากจะรกสมองแล้วจำอะไรไม่ได้อะ
อา ครับ
ไม่ได้เกิดประโยชน์
อา
เขายกตัวอย่างเช่นรายการอะไรที่อยู่ในกลุ่มที่สร้าง entertainment ได้ดีฟาโรส
อ๋อครับๆอา
ใช่ไหม entertain ด้วย ได้อะไรเข้าสู่สมองด้วย อันนี้ยกตัวอย่างหรือเฮวิทเหมือนกัน
อา ครับๆๆ
same case เนาะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ อยากสนับสนุนให้แบรนด์อ่ะ
อืม
มา take role แบบนี้ในการสร้างคอนเทนต์นี่คือ
อืม
as a content นะไม่ใช่ commercial ฉะนั้นถ้าคอนเทนต์ไหนสร้าง
อืมๆ
impact ที่ส่งเสริมในการ avoid brain rot ได้
อืม
คุณน่าจะเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอ่ะประมาณนั้นนะครับ
อืม
ทีนี้ก้อนก้อนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจไปอีกก็คือว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่อง attention น่ะมันมาช่วย prove อีกเรื่องหนึ่งคือ media quality
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าพอในช่วง fragmentation era สิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็คือว่า ภาพรวมเม็ดเงินโฆษณา มันเติบโตขึ้นไม่เยอะ
อืม
10% ซึ่ง
อืม
10%ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมาก แต่core อันนึงที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วกันก็คือว่าโซเชียลมีเดียมันเติบโตสูงมาก
ครับ อืม
ซึ่งมันกลายเป็นตัวหนึ่งที่กำลังจะเริ่มมาครองเขาเรียกว่า fastest growth ad spend ทั่วโลกนะครับ key ที่เป็นเขาเรียกว่า challenge
ครับ
ของ media และนักการตลาดทั่วโลกคืออะไร fragmentation
อืม
key ขึ้นมาเลย 44%กังวลเรื่อง fragmentation มันเยอะ
มันเยอะ
ผมยกตัวอย่าง trending YouTube ที่เป็น top 50 มาให้ดู เทียบปี 2020 กับ 2024 ความเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ ถ้าปี 2020 เห็นได้เลยว่าช่องใหญ่ ๆ ที่เป็น media ใหญ่ ๆ ครองตลาดหมดเลย
อืม
True Vision ไทยรัฐออนไลน์ ช่อง 7 GMM 25 Workpoint Nation
อืม
เห็นไหม พอมาเป็น 2024 เกิดอะไรขึ้น
อืม
เห็นไหม ช่องเล็กช่องน้อยเกิดเต็มไปหมดเลย Hard Rocker The Ghost Radio PUBG เนาะ
อืม Garena
ใช่ God God จีซิลิซึ่งเป็นคนที่stream พวกเกี่ยวกับฟุตบอล
อ๋อ
จริง The Standard ติดด้วยนะ
เอาไหนครับทำไมมันเล็กจังเลยอะ ใหญ่หน่อยสิ
<laughs> นี่นี่นี่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูว่านี่แหละคือ era ของ fragmentation
True Vision ยังไงคนก็ดูบอลเยอะสุด <chuckles> ใช่ไหม
ใช่ พอโลกของ fragmentation น่ะ มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์หนึ่งก็คือว่าแบรนด์ก็เลยเริ่มบริหารความเสี่ยงในการลงทุน media ซึ่งจริง
อืม
ๆ ตอนนี้สิ่งที่เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงการลงทุน media แทนที่จะใช้ traditional model แบบเดิม ก็คือเดิมลงหนังสือพิมพ์เท่านี้
อืม
ทีวีเท่านี้ ออนไลน์เท่านี้ไม่ใช่ละ
อืม
ดูตาม effectiveness กับ budget allocation
อืม
อันไหนก่อให้เกิด effectiveness มากที่สุด ซึ่ง effectiveness มองสองมุม
อื ม
short term long term
อืม
ทีนี้ media investment ตอนนี้ตัวที่ growing ที่สุดคือออนไลน์วิดีโอกับโซเชียลมีเดีย
ออนไลน์วิดีโอด้วยนะ
ใช่ซึ่งออนไลน์วิดีโอเนี่ย key มันคือว่านอกเหนือจากเป็นวิดีโอที่อยู่ในออนไลน์ เช่น YouTube แล้วมัน meaning ไปถึง CTV คือ Connected TV ด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นมาถึงโตไง
ซึ่งอันนี้เขาไม่นับvertical video
ใช่ไม่นับไม่นับใช่ครับ
อ๋อไม่นับ
ทีเนี้ยก้อนที่เป็น digital media growth ตอนเนี้ยมันก็เลยโฟกัสมาที่ดิจิตอลเป็นหลักเลยเพราะว่าจริงๆ
อืม
out of home ที่โตโตมาจาก programmatic
ๆอาครับๆ
ของเมืองนอก และเกิด emerging channel ที่กำลังเติบโตเพิ่มขึ้นคือ podcast แล้วก็เกม
อืม
อันนี้คือ key นะครับอ่ะอันนี้ภาพรวม
อืม
ฉะนั้น media ก็เลยต้องเริ่มบริหารความเสี่ยงเพราะการลงเป็น
ครับ
core vertical แบบเดิมมันไม่ work อ่ะ
ฮะ พอดแคสต์เรานะโตนะ
ใช่ใช่โตแน่ๆอ่ะต้องบอกว่าโตแน่ๆ
<laughs> มีหลายรายการนะครับคำนี้ดีก็มีนะครับช่องพอดแคสต์ก็มีนะครับฝากสนับสนุน
ใช่ ใช่ ทีเนี้ยอันเนี้ยมันมาช่วยเสริมเรื่องที่เมื่อกี้บอกว่าทำไมต้อง
ฮะ
high volume อ่ะ
อา
มันมีทฤษฎีที่ชื่อว่า lots of little
อืม
คือ น้อยๆ แต่ต่อเนื่องอ่ะ
น้อยนิดมหาศาล
ใช่น้อยนิดมหาศาลก็คือ short burst that accumulate over time มันก็เหมือนการสร้างแบรนด์อะ
ครับครับ
สร้างไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวมันก็ก่อเป็น
อืม
ร่างเป็นตัวใหญ่ ตัวที่เป็น attentive second หมายถึงว่าคนต้องตั้งใจดูนะ
ครับครับ
แล้วตั้งใจดูเกินตั้งแต่ 1 วินาทีเป็นต้นไปถึงจะเกิดผล
อืม อ๋อ
ต่ำกว่านั้นไม่เกิดผลเลย ไม่เกิดประโยชน์เลย ซึ่งเอาจริง ๆ 1 วินาทีเป็นต้นไปอ่ะต้อง 5 ครั้งถึงจะเกิด impact
โอ้
แต่ถ้า attentive สูงกว่านั้น หมายถึงว่า attentive ได้วินาทีที่สูงกว่านั้นอ่ะ
ครับครับ
frequency ไม่ต้องสูงขนาดนั้นก็ได้แปลว่าอะไร
อืม
ยิ่งคุณเพิ่ม attentive ได้ คุณก็ไม่ต้องใช้ frequency เยอะ
คือถ้าดูนานๆดูนานๆก็ไม่ต้องใช้เยอะ
คุณก็ประหยัดเงิน ใช่ ใช่ แต่คำว่าดูนานอ่ะไปวัดแค่ ad metric ก็ไม่ได้ เพราะ ad metric บอกว่า complete จริง แต่หน้าเราอะตาเราอะไม่ได้อยู่บนหน้าจอนะ เปิดผ่านไปอย่างเงี้ย
ครับๆอาๆ
แล้วก็นับละสมมติยกตัวอย่างอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฉะนั้นต้องหาตัววัด attentive จริงๆอ่ะอันนี้คือ
ครับครับ
key ครับ ตัวอย่างแล้วกันที่ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า
ครับ
attentive มันทำให้เกิด impact ได้
ครับ
เช่นตัวอย่างที่ผ่านมาของช่วงตอนที่มีฟุตบอลคัพเนาะช่วงนั้นที่เป็นเอเชียนมิ t ซูบิชิอิเล็กทรอนิกส์คัพปี 2024 อ่ะ
ครับ
มันเกิดการสตรีมมิ่งตัวแมตช์เนี้ยสองช่อง
อืม
ก็คือไทยรัฐทีวีกับ BG Sport
อืม
ความแตกต่างก็คือว่าไทยรัฐทีวีอ่ะจริง ๆ มี Subscriber อยู่ 19 ล้านคน ช่องเนี้ยมี Subscriber อยู่ 8 แสน BG Sport อ่ะแต่ตอน stream อ่ะ คนที่ดูอ่ะ ในช่อง BG Sport อ่ะ2ล้าน แต่คนที่ดูไทยรัฐอ่ะ2แสน
ดูสด2ล้าน
ใช่
โอ้โฮ
เพราะช่องอ่ะมันมีความ
สุดยอด
attentive
ยังไงครับ
คือมันหนึ่งคืออ่านสมมติยกตัวอย่างอันนี้เลย บรรยายแบบไม่เหมือนสตรีมมิ่งกีฬาทั่วไป
เกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับตะกี้คนคอมเมนต์ช่วงพัก
อ๋อพากย์บอลเอง
ใช่พากย์บอลเอง
โอ้มานะ
เนี่ย
อ่ะ
แลใส่ไปด้วย
อ๋อ
หรือมีอีก เนี่ย แมตช์ออกไม่ออกออกไม่ออก สุดท้ายโชว์แล้วว่ามันออกยังพูดอยู่เลยว่าไม่ออก bias มาที่แฟนบอลไทย
อ๋อ
แฟนบอลไทยเลยชอบเนี่ย ชัดเลยว่าออก
คือมันมีอารมณ์ร่วม
ถูกถูก
ก็เหมือนดูบอลกับเพื่อน
ถูกถูก
ไม่ได้แบบ traditional
resonate
อ๋อ
กลับไปเรื่องเดิมเลย มันคือเรื่อง
อันนี้คือ culture เลยเนาะ relevance
resonate culture ใช่ อันนี้เลยเอาให้เห็นว่า
ครับ
ทำไมทุกอย่างมัน connect ด้วยกันอ่ะ
โอ้โฮ
อันนี้แหละ why
สุดยอด
ซึ่งอันนี้มันถึงจะมาช่วย shape เรื่องเขาเรียกว่า media quality ได้
ครับครับ
ซึ่งนี่แหละคือบทสรุปของ part นี้
อืม
attention must be given to media quality
อืม
ตัวอย่าง BG Sport
เพราะฉะนั้น Media Quality สำคัญมาก
ใช่
ผมไปอีกขั้นสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วของ part นี้ Creative ก็ต้องปรับนะ เมื่อกี้เราพูดเรื่อง
เออ
media กันมาตลอดเนาะแล้วก็ Channel เนาะปรับมาเยอะมาก
แต่เมื่อกี้ก็ปรับมาเยอะมากแล้วนะตลอดทางเนี่ย
มี framework รอบนี้มี framework ซึ่ง framework เนี้ยมันเป็นชื่อว่า New Era of Storytelling
ครับ
ซึ่ง Meta ร่วมกับ Creative X ซึ่งเป็น lab ของ Meta
อืม
ที่โมเดลโฆษณาทั้งหมดเลย แล้วดูว่า Creative Success ที่เป็น Storytelling ใหม่อะมันหน้าตาเป็นแบบไหน
เอออยากรู้เลยครับ
อ่ะเนี่ยแหละ เขาแยกเขาเรียก essential factor ออกมาเป็นแค่ 2 แบบ
ฮะ
1 intimacy 2 immediacy intimacy ในที่นี้คือเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของเรากับหน้าจอมันเปลี่ยน หน้าจอยุคนี้มันเป็น smaller screen ฉะนั้นทำยังไงให้เรามีความสัมพันธ์กับโฆษณาได้มากขึ้น
อืม
มันก็ทำได้ 2 รูปแบบ 1 ต้องมี human connection กับ 2 คือแบรนด์หรือ product อะต้อง integrate มาเลยมันจะไม่เหมือนยุคก่อนที่เดี๋ยวแบรนด์ค่อยมาเฉลยที่หลัง
อืม
ไม่รอดแล้วในยุคนี้เนาะ
อืมอืม
2 immediacy ในที่นี้คือต้องใช้ visual dynamic สุดๆ เพราะอย่างเงี้ยมันจะเรียกความสนใจได้
อืม
2 คือหา distinctive atmosphere ที่เป็นแบรนด์เรา เพื่อให้สร้างความจดจำได้ก็จะย้อนกลับไปเรื่องแหละ
อื มสร้างความโดดเด่นเช่นบรรยากาศแบรนด์เราสีอะไรก็อัดให้เต็มเลย
memory ใช่ใช่ สีอะไร ภาพจำแบบไหนคำจำแบบไหนเนี่ยคือเรื่อง
ครับครับ
distinctive atmosphere หมดเลย เนี่ยคือ layer ของ today's creative effectiveness ซึ่งมันก็เลย lay down ออกมาได้เป็น 4 layer 1 human connection อย่างที่เมื่อกี้พูดเลย key คือทำไงให้คนรู้สึก personal connect กับคนที่อยู่ใน
ครับ
ad ได้
อืมอืมอืม
การใช้คนช่วยมากๆแล้วคนที่ใช้ใน
จริงครับ
ad ต้องใช้ครึ่งตัว เขามี key success มาด้วยนะ เพราะการเห็นคนเต็มตัว ฉันไม่ relevant
โอ
แต่การใช้คนครึ่งตัวเพราะเราอยู่ในหน้าจอมือถืออะมันก็จะ
้ โอ้
relevant กว่า
เข้าใจเลยใน
แต่
TikTok คือแนวนี้หมดเลยอะ
ใช่แต่จะมีแต่ด้วยไม่ได้แปลว่าทุกโฆษณาต้องเป็นแบบนี้หมดเนาะมันแค่ best practice ของเขาละกัน
ครับครับอันนี้เป็น คือเขารีวิวหลายหลายร้อยหลายร้อยตัวมา
โมเดลมาอ่ะเขาโมเดลมาเขาโมเดลมา 2 คือเรื่อง brand integration ในที่นี้คือมายังไงให้รู้สึก
อืม
relate และ impact ที่สุด
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีๆ อยากโผล่มาก็มาเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องมาแล้วแบบ
อืมอืม
เอ้ย
relevancy
relevancy 3 visual dynamic ในที่นี้คือว่า fast pace ทุกอย่าง
โอ้โห
สี background
ครับ
เปลี่ยนเขาบอกว่าอย่าเล่าเรื่องเป็นเขาเรียก linear แบบค่อยๆเดินจากมุมนี้ไปมุมนี้ไม่ work ต้องสลับเลยว่าเดินมุมนี้ cut ไปมุมนี้ต่ออย่างเงี้ย
อ๋อเหมือน TikTok นี่เล่าเร็ว มากอืม
visual dynamic ใช่ สุดท้าย distinctive atmosphere อย่างที่เมื่อกี้พูดเลย ภาพจำคำจำอะไรที่จะทำให้คนจดจำได้
อืม ครับ
เนี่ย key success ซึ่ง
แคปหน้าจอนี้ไปเลยครับอันนี้เอาไปใช้ได้เลย
แคปเลยครับ ใช่ เอาไปเช็คเลยว่างาน creative คุณอะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออไอ short clip Secret Sauce นี่แหละเอาไปใช้ได้โดยสรุปทั้งหมดวันนี้
ครับ
Marketing เปลี่ยนไปยังไงพี่เอิร์ธสรุปสั้น
ผม keyword คำเดียว fragmentation ฉะนั้นพอโลกของ fragmentation มันมา rules everything อะ
ๆครับ
rules ทั้ง media rules ทั้ง
อืม
creative และ rules ทั้ง marketing หรือเว้น
โอ้จริง
segmentation ของผู้คน
Channel อืม
culture community ต่างๆ
อืม
ฉะนั้นวิธีคิดของ marketing หรือ marketing practice อะ
ครับ
มันก็เลยต้อง adapt ตาม fragmentation ที่มันเปลี่ยน
อืม อืม
ฉะนั้นพอมันต้อง adapt ตาม fragmentation ที่มันเปลี่ยนอะสิ่งที่เราต้องตั้งต้นเป็นจุดสูงสุดคือ North Star Metric
อืม
ว่า ตกลงเรากำลังจะพุ่งเป้าไปที่ไหน
ไปทางไหน
สิ่งนั้นสำคัญสุดเพื่อทำให้เกิด
ครับ
Impact ทั้ง short term แล้วก็ long term
ครับโอ้เห็นภาพครับฉะนั้นกลับมาทำที่ตัวเองเป็นหลักเนาะ North Star ของเราคืออะไรเข้าใจ
ใช่ใช่ ใช่
Insight เข้าใจ
ใช่
Culture ทำให้
ใช่
relevant
ใช่
ใช้ Media Channel ให้ถูก
ใช่
เรื่องของ Creative ก็ต้องทำให้ถูกทั้งหมดเลย
ถูก ถูก
ทั้งหมดนี้ผมคิดถึงคำหนึ่งคือทำงานหนักขึ้นนะแต่ดีกว่าลงเงินหนักๆนะอย่างน้อยทำงานหนัก
ใช่ ถูกต้องใช่หรือลงเงินแบบไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่เอิร์ธนะครับครับ
ครับยินดีครับ